วันนี้มีประเด็นที่ลุงช่างเชื่อว่าเป็นที่สงสัยแล้วก็ถกเถียงแล้วกัน เราจะเห็นขึ้นในฟีดขึ้นอะไร เห็นมีคนบอกว่าเนี่ยเอ้ยผมสร้างบ้านนะครับ ไม่ใช่ใช้เหล็กตอนนี้เหล็กแพง ผมเลยมาเปลี่ยนเป็นใช้ FRP เป็น Fiber Reinforced เอาเห็นแล้วบางคนบอก อุ้ยนั้นอยากเปลี่ยนบ้างอยากเปลี่ยนบ้างอ่ะลุงช่างไปไปค้นข้อมูลมา เรื่องนี้ต้องค้นแล้วต้องคุยกันแบบซีเรียสนิดนึงตามลุงช่างมาดูกัน ฝากติดตามช่องคุยกับลุงช่างทั้งใน YouTube และใน Facebook อย่าลืมนะครับ ปกติเราจะคุ้นชินกับคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ก็คือการผสมกันระหว่างคอนกรีตกับเหล็ก คนออกแบบก็จะออกแบบมาเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก เสริมเหล็กเสา เสริมเหล็กคาน ใส่เหล็กปอกเสกอะไร มากน้อยก็ตามการออกแบบ อันนี้เราจะคุ้นชินกันอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่เราไม่ได้ไปรู้ว่าเขาคำนวณยังไง ถ้าเราไม่ใช่เป็นวิศวกรถูกไหมครับอ่ะทีนี้อยู่ๆมันก็เริ่มมีประเด็นมาว่า เกิดตรงช่วงเหล็กแพงนี่แหละ บอกเอ้ย ตอนนี้เหล็กแพง แล้วตอนนี้มีวัสดุทดแทน มาหน้าตาเหมือนเหล็กเลย มีข้อป้องอ้อยมาด้วยขนาดเท่าเหล็กเลย สิบสอง มิล หก มิลอะไรมีมาขายละ เป็น FRP ก็คือไฟเบอร์นี่แหละ เป็น glass fiber นะครับโพลิเมอร์เป็นสารประกอบอย่างหนึ่งก็กลุ่มโพลิเมอร์กลุ่ม พี วี ซี นี่แหละ แล้วเขามีการใส่ใยไฟเบอร์เข้าไป ทีนี้ประเด็นคืออย่างนี้ที่ลุงช่างอยากพูด อันนี้ซีเรียสจริงๆนะพี่ประเด็นอยากพูดก็คือว่ามีคนทำตัวนี้ออกมาขายทำขายแล้วก็เอาจุดของที่มันรับแรงดึงได้มากกว่าเหล็ก และเขาทำมาออกมาราคาเทียบกับเหล็กเส้นต่อเส้นเมตรต่อเมตรตอนนี้ถูกกว่าเหล็ก ก็เอาแค่สองจุดนี้มาเป็นจุดขายว่าเอาไปเปลี่ยนเลยครับ ถ้าในแบบเนี่ยโอ้โหออกแบบมาเป็นเหล็กก็เอาตัวนี้ไปเปลี่ยนเลย แล้วเห็นลุงช่างเห็นใน Facebook น่าจะเป็นผู้รับเหมาหรือใครก็ตาม ผมนี่เลยใส่เหล็กเอ้ยไม่ใช่ใส่เหล็กใส่นี่เลยแทนที่จะเป็นเหล็กเสาเป็น FRP ขึ้นไปค่อนข้างจะตกใจสำหรับลุงช่างนะนะลุงช่างเป็นผู้ออกแบบเลยนะทำออกแบบมาตลอดทั้งชีวิตเนี่ยลุงช่างก็รู้ว่า FRP เนี่ยคุณสมบัติมันเป็นอย่างนี้ แล้วก็เขามีมาตั้งหลายปีแล้วไม่ใช่เพิ่งมี แต่ทำไมเขายังไม่เอามาใช้ มันมีประเด็นหลายอย่างในแง่ออกแบบ เอาอย่างนี้ลุงช่างพูดเองเดี๋ยวก็ว่ามโนลอยๆ ลุงช่างก็ให้ research paper ที่เขาทำเรื่องนี้ขึ้นมา แล้วเดี๋ยวพาไปวิเคราะห์พร้อมๆกับทีมงานเนี่ย แล้วเดี๋ยวลุงช่างจะมาสรุปให้ฟังตามไปดูกันอ่ะอันนี้ paper อันนี้เป็น FRP ถูกป่ะที่ที่ที่ให้หาถูกไหม FRP ก็เป็นเรื่อง FRP เรากำลังจะดูคุณสมบัติ FRP กับ Steel อันนี้เป็นของใครอะตั้งแต่ สองสิบ นะ International Journal of Engineering Research and Technology โอเค อินเดีย โอเค ไม่เป็นไร เอา scope หลักๆ Introduction ไปครับ ขึ้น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 อ่ะ ก็เขาจะลองดูเปรียบเทียบระหว่างเนี่ย Steel Rebar นะครับกับ GFRP อ่ะ ขึ้น ไม่เป็นไร เดี๋ยวก่อน ลงมานิดนึง ตืดตืดตืดโอเค อ่ะ FRP มี สาม ตัว ถูกไหมที่เรา search มามี GFRP นี่ก็คือมีคาร์บอนถูกป่ะ เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ อ่า GFRP เป็น glass fiber reinforced แล้วก็ aramid fiber อันนี้เราไม่ค่อยเจอ ถูกป่ะเจอ สอง ตัว แต่ว่าเราจะสนใจแค่ตัวนี้นะ ถูกไหมประเด็นนะคือ glass fiber ที่ที่ที่คนเอามาทำไอตัวทัดที่บอกว่าแทนเหล็กได้เนี่ย ที่เราเห็นตอนนี้ที่พูดกันเนี่ยมันคือตัวนี้ เพราะฉะนั้นเราสนใจตัวเดียว โอเค เพราะฉะนั้นเราจะดู GFRP ตัวเดียว อันนี้เขาเปรียบเทียบคุณสมบัติ สาม ตัวของ FRP อ่ะไม่เป็นไร ไม่สนใจ เราสนใจเทียบกับเหล็กเป็นหลัก วิธีการ อ่า อันนี้เนี่ยที่น่าสนใจ ตรงนี้ tensile strength แรงดึง แรงดึงใช่ไหมปั๊บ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 ห้าร้อยถึงพันสองเทียบกับเหล็ก สองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยห้าสิบ นั้นสรุปได้ว่าในแง่ของ tensile นะ เฉพาะแรงดึงก่อนนะ สูงกว่าเหล็กนะแต่เขามีหมายเหตุอยู่นิดนึงนะว่า GFRP relative sensitive to normal temperature fluctuation หมายถึงว่า อุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงมีผลกับ FRP มากกว่าเหล็ก ถูกไหมอันนี้คือข้อไม่ดีนะ ถูกป่ะอ่าโอเค สรุปก็คือกำลังแรงดึง แรงดึงเนี่ยสูง เพราะ FRP เป็นเส้นใยแรงดึงสูง แต่ว่า sensitive กับอุณหภูมิแย่กว่าเหล็กอ่าโอเค compressive very fragile fragile นี่คือเปราะบางแตกหักง่าย นี่คือตัวหนึ่งที่ที่ลุงช่างจะทักก็คือว่าคนมักจะพูดถึงเอาตัวนี้มาพูดไง เวลาโฆษณาบอกเนี่ยเอาใช้แทนเหล็กได้ดีกว่าเหล็กดีกว่าเหล็กกำลังมากกว่าเหล็ก คือเอาเฉพาะ tensile มาพูด แต่จริง ๆ แล้วเวลามาใช้เหล็กเนี่ยมันถูกใช้ในเขาเรียกคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ยมันไม่ได้ใช้เฉพาะค่า tensile strength มันต้องดูหมดเลยแม้กระทั่งเนี่ยไงอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงการ compressive strength เป็นยังไง เห็นเนี่ยอันนี้ชัดเจนแล้วว่า ในแง่เทียบกับเหล็กอะเหล็กมีคุณสมบัติที่ดีกว่า เหล็กรับได้ทั้งแรงดึงแรงอัดนะอ่าเขาว่าไง fragile to the origin fundamental than compressive strength the compressive of the was found เห็นไหมลดเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เอง คุณสมบัติที่ดีของมัน tensile แต่พอมัน compressive มันลดลงไปเยอะ แต่เหล็กเนี่ย ใช้ได้ทั้งดึงและอัด ใช้แทบจะค่าเท่ากันเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาคนบอกเอาไปแทนเหล็กเนี่ย ข้อแรกคือผิด ผิดแบบแน่ ๆ อยู่แล้ว คือไม่เข้าใจการออกแบบโครงสร้างไง แล้วก็แบบไปเหมารวมว่า เอ้ยเนี่ยรับแรงดึงสูงกว่าเปลี่ยนเส้นต่อเส้น เปลี่ยน สิบหก มิล เหล็กเป็น สิบหก มิล ตัว GFRP ดีกว่าใช้ได้ ผิด โดยเฉพาะพวกที่เอาไปใช้ในเสา อันนี้จะเห็นชัดว่าเพราะในเสาเนี่ยเหล็กมันไม่ได้รับแรงดึง มันรับ compressive strength นะครับ อ่ะ creep and fatigue นี่คือความล้าเวลารับแรงเยอะๆ ใช่ไหม สามเปอร์เซ็นต์ of initial elastic state Physical by is generally lower compared to steel อ่ะ น้อยกว่านะครับ weight เบากว่าแน่นอน อ่ะ ไป นี่ stress strain ก็ เดี๋ยวดูเส้น Prestressed Steel Reinforced Steel GFRP ตรงนี้นะ ลุงช่างอยากให้ดูนะ มันมีผลมากเลยนะ เหล็กเป็นอย่างนี้ สีแดงนะ สีแดงนะ ขึ้นมาอย่างนี้ ตรงๆนี้ แล้วมาถึงนี้นอนนี้ ความหมายคืออะไรรู้ไหม เวลาเราดึงเหล็ก เหล็กจะยืด ถ้าอยู่ในช่วงนี้นะ แล้วเวลาเราปล่อยเหล็กจะหดกลับมาที่ที่เดิม เราจะใช้ค่าเวลาออกแบบแค่นี้เอง ไม่เกินตรงนี้ นั่นหมายความว่า ไม่ไม่ไม่เสียหาย แต่พอถึงจุดนี้ปุ๊บ ความเสียหายเริ่มเกิดหมายความว่า แรงเท่าเดิม แต่เหล็กจะยืดขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้เราเรียกว่าจุดวิบัติของของทุกสิ่งทุกอย่าง เราจะใช้ที่เราบอกว่าเหล็ก สี่พัน สี่พัน น่ะ สี่พัน น่ะคืออยู่ตรงนี้ แต่เวลาเราดีไซน์เราใช้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อยู่แถวๆนี้ เห็นไหมแต่ข้อดีของเส้นนี้คืออะไรรู้ไหมเวลาตึกจะพัง เราเรียกตรงนี้ว่าความเหนียว เข้าใจไหมความเหนียวหมายความว่า พอถึงแรงเต็มที่ที่มันรับได้แล้วมันไม่ขาดเลย มันค่อยๆยืด มันให้ตัวมีเวลา เวลาแผ่นดินไหวอะตัวนี้สำคัญมาก ตึกจะไม่ถล่มตูมลงมา คานจะหักเสาจะแตก แต่เหล็กอะมันจะเป็นตัวที่ดึงไว้ โดยที่โอเคแหละ ถือว่าเสียหายแล้ว แต่มันช่วยชีวิตคน นี่คือความเหนียว ซึ่งดูเส้นสีเหลืองนะกำลังคุณสูงจริง คุณขึ้นมาได้ตั้งเท่าตัวหนึ่ง แต่เวลาคุณขาดอ่ะ คุณขาดเลย เหมือนเชือกที่ขาดไปเลย ไม่มีช่วงความเหนียวติดอยู่เลย ซึ่งตรงนี้เป็นข้อที่แย่มาก เวลาออกแบบโครงสร้างเนี่ย เอ่อเราอาจจะไม่รู้ไง เพราะเราเราไม่ได้เกี่ยวข้องงานออกแบบ แต่เวลาออกแบบโครงสร้าง ตรงนี้สำคัญมาก ความเหนียว เลยจุดวิบัติไปเนี่ย มันเสียหายได้ แต่ต้องคนต้องไม่เป็นไร เห็นไหมแต่ตรงนี้มันไม่ มัน มันถึงไม่ถูกเอามาใช้ เห็นไหมเห็นไหมมีข้อนั้นเยอะเลย เห็นไหมโอเคละ test ออกมาแล้ว โอเค สรุปง่ายๆนะ แรงดึงสูงกว่าเยอะนะ แรงอัดน้อยกว่า แต่ว่าความเหนียวก็น้อยกว่าเยอะ ผลการเปลี่ยนแปลงต่ออุณหภูมิก็เยอะกว่าเหล็ก ก็คล้ายๆที่บอกเมื่อกี้นี่แหละนะเขาก็ก็ก็บอกว่าไอ้เรื่อง tensile เนี่ยมีความความแข็งแรงกว่า แต่จริงๆในแง่การออกแบบคอนกรีตเสริมเหล็กอ่ะมันไม่ใช่แค่ค่าตรงนั้นไง อีกอันนึงเหล็กดัดได้ GFRP ดัดไม่ได้ แล้วเหล็กเคยสังเกตว่าเหล็กมีโค้ดว่าจะต้องงอ ของอฉากงอม้วนหนึ่งร้อยสามสิบห้า เพื่อให้เกิดการยึดเหนี่ยวแต่ GFRP มันไม่ได้เห็นไหมมันสู้เหล็กไม่ได้นะเรื่องนี้สู้เหล็กไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย โค้ดไม่มี ที่สำคัญตอนนี้ไม่มีโค้ดในการออกแบบว่า เฮ้ยถ้าคุณใช้ GFRP คุณใช้ตรงนั้นเท่านี้คุณต้องดัด อย่างนี้ต้องใช้อย่างนี้แต่เหล็กมีทุกอย่างเหล็กเนี่ยมันเหมือนของที่ถูกเขาเรียกอะไรถูกพิสูจน์มาหมดทุกทุกประเด็นละทดลองมาทุกอย่างละมันจึงออกมาเป็นโค้ดได้คนออกแบบที่ไม่ต้องรู้ทฤษฎีไปถึงที่สุดอะเรียนจบมาขอเพียงแต่ว่า follow code โค้ดนี่คือ สิ่งที่เป็นกรอบไงว่าถ้าคุณไม่ออกจากกรอบเนี้ยปลอดภัย คุณอาจไม่รู้หรอกที่มาของโค้ดอ่ะเว้ยทำไมต้องให้ทาบเหล็กสี่สิบเท่า diameter คือเขาเขาทำมีทฤษฎีมาหมดแล้วแล้วทดลองมาแล้วเขาก็ถึงออกมาเป็นโค้ดว่าอ่ะเผื่อจำไม่หมดหรอกต้องเรียนยันปริญญาเอกยันตายอย่างเงี้ยเขาบอกเอานั่นก็ออกมาเป็นโค้ดว่าไม่ต้องจำอะไรมาก แค่ทุกครั้งที่จะทาบเหล็กให้ใช้สี่สิบเท่าของหน้าตัดเหล็ก นะคอนกรีตเสริมเหล็กมีโค้ดมีวสทมีเอ่อ เอ ซี ไอ มีทุกอย่าง แต่ตัวนี้ยังไม่มี เห็นไหมเพราะฉะนั้นประเด็นที่ว่าแค่ว่ารู้คุณสมบัติแค่ตัวนั้นอย่างเดียวดีกว่าแล้วบอกเอามาใช้ อันตราย เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวไปสรุปกันให้ฟังอีกทีหนึ่ง นะอันนี้ดู paper กันพร้อมๆกันแบบเร็วๆแบบที่มาที่ไปดูข้อมูลเชิงวิชาการไปแล้วนะครับเอางี้แล้วกันลุงช่างเอาสรุปแบบง่ายๆแล้วกันแบบสไตล์พวกเราอย่างนี้ครับตัวไฟเบอร์เนี่ยแน่ๆเลยคือมีคุณสมบัติในการรับแรงดึงอ่ะสูงกว่าเหล็กโอเคชัดเจนนะครับแต่มันมีอีกคุณสมบัติอื่นๆที่ที่น่ากังวลอยู่ก็คือว่าในการรับแรงอัดเนี่ยสู้เหล็กไม่ได้นะครับอย่าลืมว่าเหล็กก็ถูกนำมาใช้รับแรงอัดนะครับโดยเฉพาะเหล็กในเสานะครับดูให้ดีนะครับอีกอันหนึ่งที่ลุงช่างอยากพูดถึงคือเราจะจะใช้คำว่าความเหนียวครับความเหนียวคืออะไรครับสมมุติว่าเราเอาอะไรก็ตามวัสดุอะไรก็ตามนะครับมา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 ดึงมาทดสอบในการดึงนะครับดึงมันจะยืดตัวอาจจะน้อยมากนะครับแต่มันวัดได้อาจจะเป็นจุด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 ของมิลลิเมตรแต่เขาวัดได้นะครับแล้วเวลาปล่อยนะครับสมมติเราดึงห้าหน่วยยืดหนึ่งหน่วยเวลาปล่อยปล่อยคืนมันจะคืนตัวกลับมานะครับคืนกลับมาหนึ่งหน่วยเลยเขาก็จะเพิ่มแรงไปเรื่อยๆนะครับวิธีทดสอบก็จะเพิ่มแรงไปเรื่อยมันจะมีจุดจุดหนึ่งครับที่ดึงแล้วมันหดกลับไม่หมดนั่นหมายความว่าเริ่มเสียรูปแล้วค่าตรงนั้นเราจะเรียกว่าค่าสูงสุดที่วัสดุนั้นรับได้นี่คือค่าแรงดึงที่เขาทดสอบกันนะครับแต่ประเด็นคือหลังจากจุดนั้นไปนะครับเขาก็ดึงเพิ่มนะครับดึงเพิ่มเพื่ออะไรเพื่อจะดูว่าหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นวัสดุหลักๆจะแบ่งออกเป็นสอง สองแบบนะครับ แบบเหล็กก่อนแบบเหล็กเนี่ยถึงค่าที่มันมันเริ่มยืดแล้วหดไม่เท่าเดิมแล้วหมายความว่ามันเต็มที่แล้วเนี่ยดึงอีกมันจะเกิดงี้ครับมันจะยืดตัวอาจแรงอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นหรือเท่าเดิมแต่มันจะยืดตัวคือมันเสียเรียบมันเสียรูปเรียบร้อยแล้วแต่มันจะยืดตัวแต่ไม่ขาดมันจะยืดไปยืดไปยืดไปแต่ไม่ขาดอันเนี้ยเราเรียกว่าความเหนียวส่วนวัสดุอีกแบบหนึ่งอย่างเช่นไฟเบอร์เนี่ยนะครับดึงไปถึงแบบเดียวกันเลยพอถึงจุดจุดหนึ่งมันขาดเลย มันขาดเลยอย่างนี้เรียกว่าไม่มีความเหนียวอ้าวแล้วมันสำคัญกับบ้านเราไงมันสำคัญครับคืองี้ครับเวลาเกิดภัยพิบัติแผ่นดินไหวหรืออะไรก็ตามแล้วค่าแรงมันเกินพิกัดเนี่ยพูดง่ายๆมันพังแหละอาคารมันเกินกว่าเกินกว่าที่ออกแบบไว้แต่วิธีการพังมันต่างกันครับการมีเหล็กแล้วเหล็กมีความเหนียวมันจะไม่ขาดนึกภาพออกใช่ไหมครับมันจะไม่ขาดคอนกรีตนี่แตกแล้ว แต่มันไม่ไม่ถล่มตูมลงมาไม่พังลงมาทับคนในทันทีคือยังมีเหล็กที่ยืดตัวลังอยู่อันนี้คือความเหนียวและสำคัญมากในการออกแบบเวลาโค้ดของการออกแบบเนี่ยจะมีเรื่องความเหนียวเข้ามาเกี่ยวข้องตัวนี้ไม่ได้ป้องกันอาคารอาคารมันพังเรียบร้อยแต่มันป้องกันชีวิตคนนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นวัสดุที่เอามาใช้คอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ยคุณสมบัติข้อหนึ่งที่เราไม่ได้พูดถึงกันหรอกเพราะว่ามันจะรู้กันในแวดวงพวกแบบคือความเหนียวซึ่งไฟเบอร์ไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ไม่สามารถจะเอามาแทนกันได้แบบหนึ่งต่อหนึ่งเอางี้ละกันอันนี้คือคุณสมบัติสรุปให้ดู แล้วก็ข้อสำคัญนะครับลุงช่างสรุปแบบนี้ในแง่ของการออกแบบนะครับสมมุติว่ามีวิศวกรเขาออกแบบบ้านให้คุณเขาใส่คอนกรีตเสริมเหล็กเขาบอกเสาคุณใส่เหล็ก สิบหกมิลสี่เส้นแปดเส้นอะไรก็ตามไป มันไม่ใช่ที่เรื่องที่สามารถจะบอกว่าเฮ้ยผมไปเอาไฟเบอร์ขนาดสิบหกมิลจำนวนเท่ากันเอามาใส่แทนเหล็กเลยทำไม่ได้นะครับหลักการของการแก้ไขแบบเวลาเกิดอะไรไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามต้องส่งกลับไปให้พวกแบบเขาเป็นคนคำนวณแก้ไขให้ยิ่งในเคสนี้ ตัวไฟเบอร์เองไม่ได้เป็นวัสดุที่มาตรฐานที่ใช้ในการออกแบบคอนกรีตเสริมเหล็ก ไม่มีโค้ดรับรองนะครับยังไม่มีโค้ดที่สามารถจะควบคุมมันได้การที่มีจะใช้งานมันจริงๆเนี่ยต้องใช้โดยผู้เชี่ยวชาญ แล้วใช้เฉพาะเรื่องเขาจะใช้เฉพาะเรื่องเช่นงานซ่อมแซมบางอย่างงานต่างประเทศลุงช่างเคยเห็นพวกบริษัทสิงคโปร์เขาก็หยิบมาใช้งานที่ต้องใช้ที่ offshore อะไรพวกนี้แต่จะไม่ใช้เป็นการทั่วไปแล้วก็ต้องมีการทดสอบเฉพาะทางเฉพาะเรื่องนั้นๆนะครับไม่ใช่เรื่องที่เราสามารถจะได้แบบมาแล้วบอกว่าผมเปลี่ยนเหล็กมาเป็นไฟเบอร์ขนาดเดียวกันอันนี้ผิดนะครับทำไม่ได้เด็ดขาดนะครับในแง่ออกแบบในแง่ทุกอย่างเลยมันทำไม่ได้นะครับลุงช่างยังอยากออกมาเตือนพวกเราในเรื่องนี้เพราะเราเพราะลุงช่างเห็นใน Facebook ในอะไรเริ่มมีมาอวดว่าบ้านผมเนี่ยครับเปลี่ยนมาเป็นไฟเบอร์หมดแล้วอันนี้ไม่ได้นะครับคนที่เปลี่ยนก็ต้องรับผิดชอบเองนะครับเพราะว่าโดยหลักการออกแบบหลักการแก้ไขแบบหลักการหลายๆอย่างนี้ผิดหมดตั้งแต่ต้นเลยนะครับแล้วก็มันไม่ได้เปลี่ยนเส้นต่อเส้นได้คุณสมบัติไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนเราเปลี่ยนกระเบื้องมาเป็นกระเบื้องยาง เปลี่ยนผนังอิฐมอญเป็นอิฐมวลเบาอันนั้นเราเรียกว่าวัสดุตกแต่งนะครับอยากเปลี่ยนอะไรมันเป็นแค่น้ำหนักนะครับทำได้เปลี่ยนหลังคาทำได้แต่โครงสร้างมีความสำคัญมากลุงช่างจึงทำคลิปนี้เพื่ออยากจะเตือนพวกเรานิดนึงนะครับมันไม่ใช่เรื่องที่อยากจะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนได้เลยอาจจะไปกระทบกับหลายๆท่านที่เห็นทำมาค้าขายผลิตออกมาแต่ก็จำเป็นจริงๆนะครับมันมันมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของชีวิตและทรัพย์สินอ่ะเตือนกันดีๆแบบนี้นะครับลองเอาไปพิจารณากันดูแล้วเจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ